ดูข้างหน้าทุกคน คนล้านแปดมาก ไก่อร่อย ไก่ไม่แย่ ไก่เทริยากิอร่อยเลย สวยไหม วิวพระอาทิตย์ตกนะจ๊ะ เห็นสีส้มๆ ชิลมาก ชอบ Hola สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหลังเราเป็นซากราดาแฟมิเลียนะ แต่ว่าเรายังไม่พาเที่ยวในวันนี้เนาะ เพราะว่าเราจะต้องไปโรงแรมก่อนนั่นเองทุกคน ซึ่งโรงแรมของเราเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับซากราดาแฟมิเลียนั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนสาวของเราเป็นคนจองนะคะ โรงแรมนี้ นางก็บินมาจากอังกฤษนะทุกคน ไม่ได้มาจากประเทศไทยนะคะ นางอาศัยอยู่ที่ลอนดอนนะคะ ประเทศอังกฤษ ส่วนเราอยู่สเปน เราก็นัดแนะมาเจอกันที่สเปนนะคะ เพราะว่านางอยากจะมาเที่ยวสเปน นางไม่เคยมาเที่ยวสเปนเนาะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่โรงแรมนะ ไปดูกันสิว่าเพื่อนสาวของเราคนนี้จะเป็นใครจ้า เราเจอโรงแรมมาแล้วอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่นะคะ โรงแรมนี้นะ โรงแรม Hotel Sagrada Familia นะ เราได้การ์ดมาแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน ในที่สุดก็เจอนางแล้ว สวัสดีทุกคนหน่อย
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือปารีสนะคะ จากช่อง
Paris Valentine Channel
ใช่แล้ว คือเราเจอกันครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆ ปกติคุยแชทคุยกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็เพิ่งจะมาเจอกันเพราะว่ามาเที่ยวสเปน
ใช่
อยากมาเที่ยวสเปน
ตั้งใจมาหาพี่มี่
โอ้ ตั้งใจจะมาหา ปากหวานไหม ปากหวานมาก
ได้วีซ่าไง แล้วก็เลยคิด เอ้ย เราได้วีซ่าเชงเก้น เราก็ไปไหนในยุโรปได้หมดเลยใช่ไหม ทีนี้ก็เลยเอ้ย
เออ
พี่มี่อยู่สเปนแล้วเรายังไม่เคยไปสเปนเลย ก็เลยไม่ได้แล้วต้องจัด
ใช่ ต้องจัด แล้วก็จริงๆแล้วเคยมีเพื่อนๆยูทูบเบอร์บอกว่าอยากให้เราสองคนมา collab กันเนาะ
อ่าใช่
ใช่ ก็ในที่สุดเราก็ collab กันแล้วนะทุกคนนะ
นี่ได้แล้ว
ก็เป็นครั้งแรก เดี๋ยวเราจะไปไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ วันนี้ตกเพราะเราไม่มี plan
ใช่ ไหลๆ เพื่อนๆ ไหล
ไหลๆไปจอยๆเนาะ จอยๆกัน แต่ไม่รู้จะจอยแค่ไหนนะ เพราะว่ายมมากไม่ไหวตอนนี้ <laughs> ขาปวดมากเลยทุกคน เดี๋ยวพักก่อนนะ เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะ
ๆจ้า
ตอนนี้เราก็ออกมาจากโรงแรมแล้วทุกคน เราจะมาหาข้าวกินกันก่อนนะ เพราะว่ายังไม่มีใครกินข้าวเลย
กินแต่ขนมปัง
กินแต่ขนมปังซึ่งเราเป็นคนไทยเราต้องกินข้าวป่ะ
มีเบอร์เกอร์คิงแต่ว่า
เออแถวนี้มีเบอร์เกอร์คิงมี
ที่ไหนก็มีเบอร์เกอร์คิงอะประเทศไหนก็มี
ใช่ ใช่ มี เค เอฟ ซี ด้วย ที่ไหนก็มี คือตอนนี้เรามาเดินอยู่ข้างหน้าตรงเอ่อข้างหน้าเราเป็นซากราดาแฟมิเลียนะทุกคนนี่ดูเอาให้ดูก่อน วิหารนะคะซากราดาแฟมิเลียนี่ยิ่งใหญ่ไหม ก็มาดูบรรยากาศคร่าวๆ เพราะว่าโรงแรมเราดันอยู่ใกล้นะ เดินแค่ห้านาทีก็ถึง นี่ก็เลยเดินมาจากโรงแรมกัน เดี๋ยวว่าจะหาข้าวกินแถวๆเนี้ยแหละบริเวณเนี้ยแหละ แต่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ ยังไม่มีแผนยังไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าทริปนี้เราบอกแล้วว่าเราสองคนจะมากันแบบจอยๆ จอยๆ แบบปล่อยไหลๆ ไปเรื่อยๆ นะทุกคน ปารีก็กำลังชื่นชมซากราดาแฟมิเลียอยู่เพราะว่า เป็นความใฝ่ฝันของนางว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนางจะต้องมาเจอซากราดาแฟมิเลียวันนี้ก็สมใจแล้วจ้ะ
วันนี้วันธรรมดานะเนี่ยไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
ใช่ วันนี้ที่เรามาเป็นวันพุธนะทุกคน เป็นวันพุธ แต่ดูคนสิ ดูข้างหน้าทุกคน คนล้านแปดมาก หน้าซากราดาแฟมิเลียเนี่ย วิหารชื่อดังเนี่ย
ก็ ตรงนี้รถไม่วิ่งใช่เปล่า
ปารีส ไม่วิ่งไม่วิ่งเขากั้นไว้ นี่ นางแบบว่า ยิ้มแย้ม ชื่นชม มันสวยจริงทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการ นี่ นางก็จะ
ชื่ออะไรนะพี่ที่นี่
ซากราดาแฟมิเลีย
ทุกคนแพรรี่ซิมาถึงแล้วซากราดาแฟมิเลียนี่โอ้ย finally I'm here แต่ตรงนี้เก็บ footage ไม่หมด เดี๋ยวแพรรี่จะไปอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ พี่ที่มาด้วยเขามีมุมที่แบบว่าเจ๋งๆสำหรับถ่ายรูปนะ แต่ว่าตอนนี้แพรรี่มายืนเมาแล้วก็ say hi กับทุกคนข้างหน้านี่ก่อน
นี่ ให้เวลานางนางชื่นชม ทั้งที่พรุ่งนี้เราก็มานะ
พรุ่งนี้รีบไงแบบว่าถ้าพรุ่งนี้เราอัด
พรุ่งพรุ่งนี้
plan หลายอย่าง
พรุ่งนี้เราก็มานะ
เราจะแวะ
ซึ่งมุมที่ถ่ายรูปที่จะเอาให้เห็นแบบไอ้นี่นะ ถ้าเราอยู่ใกล้อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันจะใกล้ไปมันจะเห็นไม่หมด เราจะต้องมาทางนี้ จุดที่จะทำให้อ่าเห็น
ตามไป
ซากราดาแฟมิเลียที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเต็มเต็มนิดนึงเนาะ ก็คือจะต้องถอยออกมานิดนึงนะทุกคนเนี่ย นี่ เราก็จะได้มุมที่มันจะเต็มเต็ม ใบขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะ ตอนนี้เราออกมาจากซากราดาแฟมิเลียแล้ว เราจะไปหาข้าวกินจริงจังแล้วตอนเนี้ย เราไม่มีร้านอาหารที่นั่นเราก็เลย search เอาเมื่อกี้ก็เลยสรุปกันกิน จะกินที่ Wok Street นะ ก็คือพูดง่ายๆคือร้านอาหารจีนนั่นแหละ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
ก็มีถ้ามีข้าวเราก็กินได้ทั้งนั้นแหละเนี่ย
เอ่อมี มีโปโยเทริยากิ
ก็ไม่แพงด้วย
มีไก่เทริยากิ
เออกินนี้ดีกว่าโอ้ยแต่อันนี่ก็น่ากินแต่ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะกัมบัสอะไรเนี่ย
กุ้ง
เป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ใช่ น่าจะเกี๊ยวหรือเปล่าวะ เหมือนเกี๊ยวปะเนี่ยเหมือนเกี๊ยวนะ
เป็นโอ้
โซปะราเมน โซปะก็คือซุป
โอ้
ซุปราเมงไก่ ราเมงกุ้ง
แต่นี่มันมีกุ้ง
อันนี้ราเมงผัก สรุปเราจะเอาร้านนี้แหละ อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้ล่ะ โอเค นี่ราคาแค่นี้เอง ห้ายูโร ห้าเก้าห้าแล้วทุกคน อ่ะ อุ้ยเขามีโต๊ะใช่ไหมไป ลา
แล้วกันเนาะ
อืม
เล็กๆสองคนสั่งที่นี่หรือเรายังไงเนี่ย
เราได้แล้วนะจ๊ะ เราสั่งเป็นข้าวไก่เทริยากิเนาะ และนี่ของปารีสเป็นราเมง
ราเมงกุ้ง
กุ้ง ราเมงกุ้งนะ โห เต็มชามล้นมากๆเลย
แต่ไม่เห็นกุ้งเหมือนเขาจะฟังผิดแล้วเอาเป็น vegetarian มาให้
อ้าว จริงสิ
ก็ดูสิมีเห็ดมีอะไรเนี่ย
เออ นะ สรุปว่าสั่งราเมงกุ้ง แต่ได้ราเมงผักนะคะทุกคน ปารีส <laughs> กลายเป็น vegetarian ไปเลย มาเดี๋ยวกินกัน
มีเงินไหมล่ะ
ไก่อร่อย ไก่ไม่แย่ ไก่เทริยากิอร่อยเลย แต่ข้าวมันจะแข็งๆ มันไม่ได้ข้าวหุงนุ่มๆเหมือนบ้านเรา
ของปารีสน่ะจริงๆจะกินราเมงกุ้งใช่ปะแต่ไม่รู้สื่อสารนี้ท่าไหนกลายเป็นราเมงผัก vegetarian ก็คือจะมีเนี่ย bamboo อะไรนะภาษาไทยหน่อไม้แล้วก็มีเห็ดหอม
หน่อไม้
แล้วมีข้าวโพด แค่นี้แหละทุกคนแล้วก็มีเส้นแล้วก็ถั่วงอกแต่ดีหน่อยแอบมีไข่ให้มามีโปรตีน อืมแต่รสชาติแบบ my taste แบบว่า กลางๆอ่ะเออรสชาติกลางๆไม่ได้แบบว้าวแล้วก็ไม่ใช่แย่
อืม ก็เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะไปไหนต่อเดี๋ยวว่ากันจ้า ตรงนี้เรามาถึงพลาซ่าเดเอสปาญาแล้วนะจ๊ะทุกคน ข้างหลังเรานี่สนามสู้วัวกระทิงสมัยก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ซึ่งข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะไป เอ่อเขาเรียกว่านะ มีบาร์ มีร้านที่จะสามารถขึ้นไปดูวิวเมืองได้นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่แน่ ถ้าเราเสร็จจากตรงนั้นนะ ไม่แน่เราอาจจะมาดินเนอร์กันที่นี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นห้างด้วย แล้วก็มีที่ดินเนอร์นะ มีคนอยู่ข้างบนด้วย น่าจะขึ้นไปตอนเย็นๆ
ไหน อ๋อนู่นเหรอ
ใช่เนาะเรามาดินเนอร์ที่นี่กันเนาะ พอเสร็จจากนั้นก็เดินมานี่ได้ แต่ว่าหลักๆตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไปทางนู้นนู่นทางนู้นนู่น โน่นที่เป็นเสาสีส้มๆเนี่ยนะคะ ที่เขาอ่าเขาบอกว่าทำเหมือนที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีนะ แล้วก็อันนี้คือบริเวณที่เรียกว่า Plaza de España นะคะ
อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าในอดีตที่นี่คือสนามสู้วัวกระทิงที่มีชื่อว่า Las Arenas ซึ่งรูปแบบการสร้างจะเป็นสไตล์ Neo Mudéjar แบบดั้งเดิม ที่นี่เปิดใช้เป็นสนามสู้วัวกระทิงครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังจากนั้นอาคารหลังนี้ก็ไม่ได้ใช้งานอีกเลยนะคะ จนกระทั่งปี สองพันสิบ ได้มีการรีโนเวทขึ้นมาใหม่ ให้กลายเป็นศูนย์ช้อปปิ้งแบบ complex ที่มีชั้นดาดฟ้าที่สามารถขึ้นไปชมวิวเมืองบาร์เซโลนาได้แบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว ส่วนพลาซาเดเอสปาญญาเนี่ยถือเป็นจัตุรัสที่ใหญ่เป็นอันดับสองของสเปน รองจากพลาซาเดเอสปาญญาในเมืองมาดริด และที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางการจราจรที่สำคัญของเมืองบาร์เซโลนาด้วย เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว แน่นอนว่าทุกคนจะต้องมองเห็นหอคอยสองแห่งนี้ แล้วเกิดความสงสัยว่าทำไมรูปร่างหน้าตามันถึงได้ดูเหมือนหอระฆังเซนต์มาร์คที่อยู่ในเมืองเวนิสประเทศอิตาลีจัง แถมชื่อของสองหอคอยนี้ยังใช้ชื่อหอคอยเวนิสอีกต่างหาก ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ เพราะสถาปนิกที่มีชื่อว่ารามอน เรเวนโตส ได้สร้างหอคอยนี้ขึ้นมา โดยยึดการออกแบบตามหอระฆังเซนต์มาร์กในอิตาลีจริงๆ แล้วก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นทางเข้าไปยังพื้นที่การจัดแสดงนิทรรศการนานาชาติบาร์เซโลนาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ความจริงแล้วหอคอยนี้มีกำหนดจะถูกรื้อถอนหลังจบงานครั้งนั้นด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็อยู่รอดมาได้ แล้วก็ได้รับการจดทะเบียนเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่เป็นประโยชน์ในท้องถิ่นของเมืองบาร์เซโลนาด้วยค่ะ
นี่เราจะเดินไปข้างหน้านี้นะทุกคน นู่นเป็นปราสาทไกลๆตรงนู้น เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งก่อนเนอะทำคลิปลงไปแล้ว ก็คือวันนี้พาปารีสมาจอยๆเฉยๆ นี่ทุกคนเราเกือบจะเดินถึงแล้วนะ ก็ข้ามสะพานลอยเดินมาจากตรงนู้น ก็ประมาณสิบนาทีได้อยู่นะ ตรงนี้เขาเรียกว่ามอนจูอิกนะคะ คือถ้าเกิดใครจะมาเพื่อจะมาดูวิวพระอาทิตย์ตกเนี่ย คือแนะนำตรงนี้เลย ทุกคนส่วนมากที่มาที่นี่ก็จะมาดูวิวพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะทุกคน แต่ว่าแดดยังจ้าอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงเอ่อฤดูใบไม้ผลิ อ่าจะเข้าฤดูร้อนเนาะ เนี่ย โอ้โห แดดสวยมาก ฟ้าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยทุกคน นี่ ตรงนี้นะคะเป็นน้ำพุ เมื่อก่อนเขาเคยมีการแสดงกลางคืนตอนคืนเป็นไฟ อ่าแสงสีเสียงเนาะ แล้วก็มีน้ำพุเต้นระบำนะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่น่าจะมีแล้วเนาะ เพราะว่ารัฐบาลเหมือนแบบอยากให้ประหยัดน้ำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่มีการแสดงแล้วนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนค่ะ อีกทีหนึ่งเนาะ นาง request มาว่าอยากมาเที่ยวที่นี่ก็พามาแล้วจ้ะ
ที่นี่คือพระราชวังแห่งชาติที่ตั้งอยู่บนภูเขามอนจูอิก สร้างขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อใช้จัดแสดงนิทรรศการนานาชาติบาร์เซโลนา แต่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา ที่นี่ได้กลายเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติกาตาลุญญา ที่มีผลงานศิลปะมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันศิลปะโรมาเนส ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในงานศิลปะที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกรวมถึงยังมีคอลเลกชันศิลปะโกธิก และผลงานจากยุคบาโรกและยุคเรเนซองส์ด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ที่นี่ยังมีส่วนที่เป็นศิลปะสมัยใหม่ และมีคอลเลกชันภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีค่าที่สุดแห่งหนึ่งในโลกด้วย ส่วนเสาทั้งสี่เสาที่ตั้งอยู่ด้านหน้าพระราชวังเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของแท่งทั้งสี่ของธงชาติคาตาลัน ซึ่งเป็นชุมชนปกครองตัวเอง ซึ่งทั้งสี่เสานี้เคยโดนทำลายลงอย่างยับเยินเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด และก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในปี สองพันสิบ ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะทุกคน เราก็เพิ่งจะเห็นว่ามันมีทางแบบว่าอะไรนะ มันเป็นทางทางลาดชันใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีบันไดเลื่อนด้วย ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดไป เป็นไงปารีสสวยไหมที่นี่
ฮะ สวยมาก แต่พาริสยังไม่รู้เลยมันชื่ออะไร
มอนจูอิก
มอนจุย จริงๆ เมื่อกี้ข้างล่างมันมี exhibition ที่แบบว่าทำเหมือนเขาวงกตด้วยเนาะ
โอ้
แล้วพี่มี่ไปถามราคามาเขาบอกเท่าไหร่
ใช่ เป็นของทิมเบอร์ตัน เขาบอกว่าราคาคนละ ยี่สิบสาม ยูโร ซึ่งแพงมากๆ เอา สามสิบแปด คูณเข้าไปทุกคน มันก็จะเป็นราคาเงินบาทเนาะ
เราก็เลยไม่เข้าดีกว่า
ไม่เข้าดีกว่า เอา เอาประมาณว่าของฟรีอะไรอย่างงี้ดีกว่าช่วงนี้ ไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันไปดูข้างบนมีอะไรกัน อันนี้คือชื่อนะจ๊ะ ถ้าแปลเป็นไทยน่าจะประมาณหอศิลป์แห่งชาติแหละ <laughs> เป็นพิพิธภัณฑ์หอศิลป์แห่งชาติเลยประมาณนี้เนาะ ชื่อไทย เราไปเดินดูวิวกัน เนี่ยสามารถมองเห็นเมืองบาร์เซโลนาได้หมดเลย เนี่ยมันเห็นไหมเห็นเสาสี่ต้นโรมันที่เราผ่านมามาแล้วก็มีเสาตรงนู้นน่ะ ที่เราเดินผ่านมาแล้ว แล้วก็ข้างหลังก็เป็นภูเขา สวยมาก
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
วันนี้พระอาทิตย์ตกสองทุ่มสี่สิบเอ็ดนะคะ แต่ตอนนี้คือทุ่มสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ก็คือหนึ่งชั่วโมงอะถึงจะพระอาทิตย์ตกนะทุกคน แต่ว่าแดดยังจ้าเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงฤดูใบไม้ เอ่อ ใบไม้ผลิเนาะ ต่อฤดูร้อนเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะที่สเปน สเปนแดดจะแรงมากทุกคน ต่างจากลอนดอนไหม
อืม
ต่างมากใช่ไหม
ลอน ลอนดอนไม่มีแดด ถ้ามีแดดนี่ก็แบบว่าโชคดีมากเลย
เออเพราะได้เพราะพี่ก็ได้ยินมาว่าลอนดอนนี่คือแบบว่าหาวันที่มีแดดยากมาก
ใช่ เป็นประเทศแบบ <laughs> ไม่ค่อยมีแดดเลยอ่ะ
ไม่ค่อยมีแดดใช่ไหมเออแต่ที่สเปนมีแดดเยอะ แล้วก็ร้อนมาก <laughs> โดยเฉพาะที่มาดริดร้อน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 ยิ่งกว่าบาร์เซโลนาอีกทุกคนป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเนาะนี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูวิว เราเดินมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ ของมอนจูอิกตรงนี้เนาะที่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนยอดเขาเนาะมาในส่วนของเอ่อพิพิธภัณฑ์หอศิลป์นะ แล้วทุกคนก็จะมานั่งรอเพื่อจะดูพระอาทิตย์ตกนะทุกคนนี่นั่งกันเต็มเลย ตอนนี้บรรยากาศชิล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 มาก ๆ เลย วิวเมืองบาร์เซโลนานะจ๊ะ ตอนนี้รอพระอาทิตย์ตกนะทุกคนอีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ตกสองทุ่มสี่สิบเอ็ดนะ ก็ตอนนี้ทุกคนก็มานั่งรอกันก่อน เป็นจุดชมวิวยอดนิยมยอดฮิตนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วมันสวยสวยมากๆ ทุกคนต้องมาเห็นกับตาตัวเองนะจ๊ะ เนี่ย ในวิดีโอมันสวยเท่าเอ่อของจริงไม่ได้ แล้วบรรยากาศมันชิลมากเราชอบตรงนี้มันชิลมากเมื่อกี้มีเสียงดนตรีเล่น มานั่งฟังเพลงมานั่งชิลๆรับลมเย็นๆตอนนี้ลมเย็นๆมากทุกคนบรรยากาศมันจะประมาณสักเอ่อสิบหกสิบเจ็ดองศาไม่ได้ไม่ได้อ่าเย็นมากแล้วก็ไม่ได้ร้อนมากเกินไปนะ ปารีสก็กำลังชิลอยู่นะคะ เป็น vlog ซ้อน vlog นะคะเมื่อกี้ นี่แล้วก็วิวข้างหลังสวยมาก ชิลมากบรรยากาศดีมากทุกคน ลมเย็นๆ แล้วก็เดินใต้ต้นไม้ ปารีสนี่คือเดินคุมค่ะ หนาวหรือว่ากลัวโจรคะ
กลัวโจร
<laughs>
กลัวโจรเออเนี่ยเอาของไปข้างในหมดเลยอะแล้วก็คุมเมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กลายเป็นเหมือนโรคจิต
ใช่ใช่เปิดโชว์ เปิดโชว์เลย
โรคจิต <laughs> ดูเด็กกระเป๋าเอามาซ่อน
ไหนดูการแต่งตัว outfit วันนี้สิ
แล้วก็อันนี้
outfit today
และเสื้อก็เอามาใส่เสร็จเดี๋ยวทิ้งเลย ไม่ต้องขนกลับ
อ๋อจริงดิ
เป็นคนเที่ยวแบบนี้แหละ เที่ยว
โอ้ยจริงเหรอตายเพิ่งรู้แจ็คเก็ตทิ้งเลยทุกคน ดู
ให้พี่มีไว้ใส่
เดี๋ยวพิจารณาไม่แน่ไม่แน่
ปารีนะ
เออ เอาไปมาดริดไม่แน่ เราจะได้มือสองของปารีสค่ะ ทุกคน <laughs> เพราะปารีสบอกว่าไม่เอากลับนะจ๊ะ
Time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
วิวพระอาทิตย์ตกนะจ๊ะ เห็นสีส้มๆ ไม่รู้ข้างในจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้ก็ของจริงสวยนะ บรรยากาศชิลมากๆเลย มีเสียงดนตรีด้วย เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้น ตรงนู้นเห็นมีอ่าคนเขาไปยืนดูอะไรตรงนู้นด้วย ไม่แน่ใจเป็นอีกมุมด้านหนึ่งหรือเปล่า แต่ส่วนมากคนก็จะนั่งมุมนี้กันเยอะ ชิลไหมทุกคนชิลมาก ถ้าใครมาเที่ยวบาร์เซโลนาต้องมานั่งตรงนี้นะจ๊ะ มาดูวิวพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นนะ ตรงนู้นเห็นมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งก็ยืนยืนอยู่ คนดูวิวตรงนี้ ในกล้องมันจะดูไกลๆนะทุกคน แต่ของจริงคือสวยมาก อันเนี้ยซากราดาฟามิเลียนะทุกคน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young.
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้ bye bye ลาไปแล้วทุกคน พระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากับปารีสจะเดินไปกลับไปที่เดิมนะ ที่เป็น arena ที่เป็นเอ่อสนามสู้วัวกระทิงเก่าที่ตอนนี้เขาเปิดเป็นห้างสรรพสินค้าเนาะ ก็จะไปดูหากินอะไรกันเนาะ กินข้าวเย็นกันก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรก็กินตามนั้น
We're gonna be two hearts running wild.
มา นี่เราเข้ามาในห้างแล้วนะทุกคน
เหมือนห้างปิดนะป่าทำไมเหมือนช็อปมันมืดมืดล็อกประตูแล้วอะ
เอาเหรอ
เนี่ย
เออ บางที่เริ่มจะปิดแล้ว อุ้ยเขามีเหยียบอะไรด้วย เห็นเด็กๆเขาเหยียบอะไรกันน่ะ ไปดูซิเขาเล่นอะไรกัน อุ้ยเขาเล่นอะไรกันน่ะ <laughs> อะไรกันเหรอ เหมือนเหยียบไปแล้วมันไปข้างหน้า
ไม่ใช่มันเติมสีไง
เออ นี่ไงปารีสเหยียบเลย เออ นี่ไงมันเติมสีทุกคน เออใช่ มันเติมสีไปทางปารีส อุ้ย นี่ มา เนาะเอาร้านนี้เนาะเพราะไม่มีร้านอื่นแล้ว
ใช่
<laughs> เออ อ่ะ กินร้านนี้ทุกคน ตอนนี้เรามากินข้าวเย็นกันนะจ๊ะ วันนี้กินปูด้งนะคะ ที่มาดริดก็มีเนาะก็กินอะไรที่มันคุ้นเคยนิดนึงเนาะเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากัน ทุกคนข้าวเรามาแล้ว เป็นข้าวกับแกงพะแนงไทยนะจ๊ะ เป็นยังไง นี่ของปารีสนะ โอยา
โอยาโกะ
โอยาโกะด้งนะคะ แม่ลูกไก่กับไข่นะจ๊ะ
โอยะแปลว่าพ่อแม่โกะแปลว่าเด็ก
อะไรนะ อะไรนะ พูดใหม่สิ
โอยะแปลว่าพ่อแม่โกะแปลว่าเด็ก ก็คือเหมือนอาหารแม่ลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ดงก็คือเหมือน ชามข้าวแบบข้าวเป็นชามแบบเนี้ยเขาเรียกดง
อ่า นี่นะคะ เป็นเกร็ดความรู้จากปารีสนะคะ <laughs> ของเราไม่มีเกร็ดความรู้อะไรนะคะ ก็คือข้าวแกงพะแนงนั่นแหละจบ
เป็นพะแนงที่แปลกๆนิดนึงนะทุกคน ถ้าถ้าไม่รู้จะนึกว่าเป็นข้าวซอย
ใช่ เหมือนแกงเลยเนาะ
เหมือนใส่ใส่เส้นไปเหมือนข้าวซอยแบบเข้มข้น
<chuckles> เออจริง เหมือนข้าวซอย
ไม่ก็ขนมจีนเลย
ข้าวก็เป็นข้าวแบบ อืม
ข้าวเขาโรยอะไรเนี่ยงาเผือกเหรอ
เขาโรยงา แปลกๆทุกคน
ก็ดีนะได้ลองกินของใหม่
อ่ะ
อิตาดาคิมัส
อิ
อิตาดาคิมัสแบบจะขอลิสขอรับอาหารมื้อนี้
อิตาไดคิมัส
Yes ของสเปนไม่มีพูดก่อนกินใช่ไหมกินไปเลย
แค่อวยพร Buen provecho
โหยากกว่าอีกอ่ะ Buen provecho
Buen provecho แปลว่าขอให้กินให้อร่อยนะ มา
อืมรสชาติเป็นโอยาโกะด้งที่แบบเหมือนมันมันหนักรสชาติมาจากซอสที่เขาใช้อ่ะ ไม่รู้ใช้ซอสอะไร
อืม
มันมีความหอมหอมหวนหวนๆแปลกๆในซอสอ่ะ พี่มีลองชิมสิอ่ะ
ไม่รู้ว่าอย่างที่รู้คือหนึ่งเค็ม เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยกินเค็ม
เออนี่เป็นคนกินเค็ม
อ๋อพี่เป็นคนไม่กินเค็ม
อัน อันนี้ไม่รู้สึกเค็มรู้สึกมันหวานหวานหอมหวน
เออเค็ม แล้วก็ใช่ มันเป็นรสซอสแปลกๆ บอกไม่ถูก แบบไม่เคยชิมนะว่าของ original มันเป็นยังไง ก็เลยไม่รู้
พลินนึกออกแล้วรสชาติเหมือนอะไร มันเหมือนซอสญี่ปุ่นอันหนึ่งชื่อว่าซอส Buldak sauce Buldak sauce เนี่ยเขาไว้ใส่แบบทะเลอ่ะเออเขาเรียกอะไรนะเคอรี่แกงเคอรี่แล้วใส่ Buldak sauce on top อะไรเงี้ยแต่เขาเออพาริสว่าเขาอาจจะใส่บนนี้แต่ว่าอาจจะใส่เยอะไปหน่อย มันเลยทำให้อาหารน่ะ มันเหมือนเหมือนเรามีแต่รสชาติซอสอะทุกคนนึกออกปะเหมือนเรามีไข่เจียวกับไก่ทอดแต่แบบ เราใส่ซอสซอสน้ำจิ้มไก่หรืออะไรซะแบบคลุกซะมันเต็มไปหมดเลยจนเวลากินข้าวแล้วได้แต่รสชาติซอสอะนึกนึกออกไหมไม่ไม่ได้รสชาติของไอ้วัตถุดิบที่มันเป็นไก่เป็นไข่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ความรู้สึกแบบนั้นนะ
มาชิมแกง
อืมชิมก่อนแล้วบอกก่อน
พะแนง
อ่อนแอไหม
เค็ม
อ่อนเค็มหมายถึงว่าลิ้นลิ้นอ่อนแอต่อความเค็มเนี่ยแพริสกิน
ใช่ เป็นคนที่ไม่กินเค็มไง
ไม่เห็นเค็มเลย แพริสว่ารสชาติมันเหมือนเนี่ย ข้าวซอยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่มันเหมือนข้าวซอย
มาขอกินก่อนนะคะทุกคน
ดีกว่าไม่ไม่มีกิน
ใช่ ตอนนี้ก็คือหลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วเนาะเราจะมาลองดูข้างบนว่าเขาจะมี terrace นะคะ ก็คือเป็นระเบียง ไม่แน่ใจว่าเป็น rooftop หรือเปล่านะ ว่าจะลองขึ้นไปดูนะว่าเอ่อถ้ามี rooftop ก็จะได้นั่งดื่มนั่งอะไรกันอีกนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคนไปะตอนนี้ห้างจริงๆแล้วห้างปิดแล้วเนาะแต่ว่าเป็น rooftop ข้างบนมันขึ้นได้ ไปเลยไปดูกันนะจ๊ะ นี่มีกล้องส่องด้วยจ้ะทุกคน ซึ่งวิวเนี่ยสวยสุดยอด เนี่ยตรงนี้คือพลาซ่าเดสปาญานะ แล้วก็ไปทาง montjuic นะคะ สวยสวยสวย ว้าว แล้วตรงนี้ทำเป็นเหมือนซุ้ม ให้ถ่ายรูปได้
เมื่อกี้มีคนเข้าลิฟต์ไปด้วยสงสัยเราก็ขึ้นได้เหมือนกันเนาะลงไปทางลิฟต์ทางเนี้ย
โอ้ ทุกคนตอนแรกเขาบอกว่าถ้าเราขึ้นลิฟต์ตัวนี้จะต้องเสียตังค์คนละ หนึ่งจุดห้า ยูโร แต่ปรากฏว่าเราขึ้นมาจากในห้างเราก็สามารถเดินขึ้นมาได้ แล้ว
หรือลงไปแล้วไปจ่ายเงินข้างล่างอีกเหรอ
นั่นน่ะสิ
แต่เมื่อกี้คนเมื่อกี้ก็ลงไปเลยนะ
เราลงทางเดิมก็ได้ปารีสเราจะได้
นี่ ประตู
โอ้ย
ประตูไปไหนเนี่ย
โอ้ทุกคนมันหวาดเสียวมาก
ลิฟต์ลิฟต์มาจากตรงนี้เหรอ
เออ
ลงไปแล้วอาจจะเสียเงินก็ได้อ่ะ
เออ อย่าเลย
ไม่เสี่ยงดีกว่า
เออไม่เสี่ยงดีกว่า เออ สวยอยู่นะ วิวกลางคืน อันนี้คือฟรีนะทุกคนไม่เสียตังค์สามารถขึ้นมาดูวิวแบบล้อมรอบได้เลย อันนี้จริงๆอ่ะเดินได้เลยนะ แต่ว่า เราไม่ได้เดินรอบนะ แล้วก็อากาศตอนนี้ก็เย็นๆชอบมากเลยอ่ะ ดูดิ ชอบมาก จริงๆมันเดินรอบได้เลยนะทุกคน แล้วข้างหลังนี่ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ ก็จะมากินอาหารอะไรได้ก็เป็นอาหารสเปนนะ เมื่อกี้เราส่องดูแล้วเป็นอาหารสเปน ดูสิ เราไม่ต้องเสียตังค์ขึ้นมาดูฟรีได้เลย ตามมานะจ๊ะ ถ้าเกิดใครมาก็คือห้างเขาเรียกว่าห้าง arenas นะคะ ก็คือที่เป็นเหมือนเอ่อ สนามสู้วัวกระทิงเก่าเนาะ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปดูแล้วเนาะว่าเป็นเขาเรียกว่านะเป็น rooftop แต่ว่าเป็นร้านอาหารเนาะไม่ได้เป็นบาร์ก็ก็เสียใจนิดนึงนะปกติน่าจะเป็นบาร์เนาะทุกคน
ใช่ ใช่คือ image คาดว่าจะเป็นแบบบาร์ outdoor at night แต่มันไม่ใช่เป็นร้านอาหารแบบปิด
<laughs> ใช่ กะ ใช่กะจะขึ้นมาดื่มอะไรชิลๆนิดนึงปรากฏไม่ใช่ดีนะที่กินน้ำไปก่อน
อ่า <laughs> ใช่
<laughs> ไม่อย่างนั้นก็อดค่ะทุกคน
อ่า
ก็ตอนนี้เราสองคนก็จะกลับโรงแรมแล้วเนาะเอานี่ลงนี่เลยไหม
โอเคลงเลย
เออตอนนี้เราสองคนก็จะกลับโรงแรมนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันก็สี่ทุ่มกว่าแล้วเนาะก็ก็ถือว่าดึกแล้วแล้วก็เหนื่อยกันด้วยไปที่เดียวแต่เหนื่อยแล้ววันนี้เดินเยอะเหนื่อยเหมือนกัน
ใช่
ก็วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะเดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวตามกันด้วยนะจ๊ะ
บาย
บาย